สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ minecraft นะครับ
มีของมวลมวล
รอแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็เข้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เปิดทำเกียร์เลย A T C ศูนย์แปดแปด จุด L E E T จุด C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  ศูนย์แปดแปดว่า อันนี้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้เลยนะครับ แต่ผมมีแล้ว ก็จะเข้าโชว์นิดหน่อย นะครับ เป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับ เซิร์ฟเพื่อนผมครับ แค่ผมได้เป็นแอดมิน ครับ จบคลิป